นี่นะครับผมทุกคนพร้อมเปิดจดหมายรักด้วยกันไหมฮะ หนึ่งสองสาม ปิ้ง เป็นไงทุกคน เหมือนการ์ดวันแม่ไหม โห ผมทำล่าสุดตอนประถมนะครับทุกคนนี่เมื่อคืนนี้ผมนั่งเขียนให้ทุกคนเลยนะฮะแล้วก็เออเขาต้องเรียกว่า reuse ความสามารถพิเศษตอนเด็กนิดนึงนะครับ ยังดีที่ยังไม่ลืมนะครับแล้วก็นี่ครับเป็น TEMPO นะครับทุกคนเป็นไงทุกคนชอบไหม แล้วผมก็ เขียน ไว้ให้ทุกคนด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยว แต่ผมอ่านเองเพราะว่าทุกคนอาจจะอ่านลายมือผมไม่ค่อยออกนะครับ <laughs> เราอ่านให้ทุกคนฟังนะฮะ From นาย THUNWA เนตรไทย เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหก ผมยังจำสิบสี่กุมภาปีแรกที่ได้เจอกับทุกคนได้ดี ตอนนั้นทุกคนยังเป็น TEMPO หน้าใหม่กันอยู่เลยเพราะเพิ่งได้ชื่อนี้กันไปไม่นาน ตัวผมก็เพิ่งเป็นศิลปินน้องใหม่ เพิ่งได้มีเพลงของตัวเองเป็นครั้งแรก ทั้งประหม่าทั้งเครียด ทั้งกดดัน แต่ผมโชคดีมากๆที่มีทุกคนคอยจับมือเดินเข้าโรงเรียนแห่งเส้นทางของศิลปินตั้งแต่วันแรกเลย ทุกคนอาจจะเรียกผมว่าน้อง บางคนเรียกว่าลูก แต่ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ ทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้ในวันที่ท้อ คอยซื้อน้ำซื้อขนมมาให้ ชมในวันที่เก่ง สั่งสอนในวันที่ไม่ดี และทุกคนก็รักพลูมากๆในวันที่พลูอาจจะไม่ได้รักตัวเองเท่าที่ควร บางเพลงที่พลูแต่งออกมา บางเพลงอาจจะชอบมากๆบางเพลงอาจจะไม่ค่อยตรงเทส แต่ทุกครั้งที่ผมอยากได้ยินเสียงทุกคนร้อง TEMPO ก็จะร้องดังสุดเสียง รู้สึกชื่นใจทุกครั้งเลยครับ อาจจะมีบางช่วงที่เราไม่ค่อยได้เจอกัน แต่อยากให้รู้ไว้ว่าพลูคิดถึงทุกคนมากๆจริงๆนะ ขอบคุณ ทุกครั้งที่เราได้เจอกันมันเติมพลังงานชีวิตให้ไปต่อได้ตลอดเลยครับขอบคุณมากๆนะครับ ทุกๆเพลงที่ได้ปล่อยไปตลอดสี่ปีที่ผ่านมานั้น พลูตั้งใจทำที่สุดในทุกๆเพลง เพราะหวังจะทำให้ทุกๆคนที่ผ่านมาฟัง จะได้รู้สึกดี จากในวันที่แย่ๆทำให้ดีขึ้นบ้างไม่มากก็น้อย และผมก็อยากให้ทุกคน ยังอยู่ฟังเพลงของผมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจากนี้เส้นทางของพลูจะเป็นยังไงต่อไป แต่ผมดีใจมากๆและยินดีสุดหัวใจ เพื่อที่จะมี TEMPO คอยยืนเคียงข้างผมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และผมก็หวังว่าผมจะสามารถเป็นความสุขในแต่ละวันของทุกคนได้ครับ รักทุกคนมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกวันนะครับ ด้วยรักวงเล็บมากๆ พลู THUNWA ในไทย เย้ นี่นะครับ แล้วก็เขียนวันที่ไว้นะครับ <sighs> ก็ผมเขียนเหมือนเก้าคนเก้าศูนย์เลยอะ <laughs> ภาษาภาษาเก่ามากเลยครับทุกคนก็นี่แหละครับนี่ภูรู้สึกว่าภูเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะเขียนเก่งมากกว่านะครับ ก็เลยเขียนมาร่ายยาวเลยนะครับ ทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ ที่อยู่ดูแลพลูมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตภูมากๆเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนี่อาจจะไม่ได้สวยมากนะทุกคนผมขอโทษแต่ว่าผมทำด้วยใจ
น่ารักมาก
<laughs> มันแบบตอนแรกตอนแรกจะไม่มีแต่ว่ามันมันต้องมีกิมมิกนิดนึงนี่นะครับ